ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมMeeSUWATนะขอโทษที่ห่างหายไปนานถึง2วันนะครับผมแต่วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมอย่าง Transformers Fall of Cybertron ใน chapter ที่ 9 แล้วครับผม <laughs> ลืมไม่ได้เล่นนานจนลืมเลยในด่านนี้นะครับจะมีชื่อ chapter ว่า Megatron Return นะครับหรือว่าการกลับมาของ Megatron นะครับผมสถานที่ในด่านนี้นะครับคือ Kaon นะครับผมหรือว่าเมืองหลวงของพวก Decepticon นะครับซึ่งด่านนี้ก็จะมี Easter egg ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นด่านที่สั้นมากๆเลยนะครับก็เป็นว่าเราลองไปดูดีกว่าคำว่า Megatron Return เนี่ยเขาจะกลับมายังไงเขาจะฟื้นขึ้นมาได้ไงหลังจากที่โดน Metroplex แบบย่ำแบบหมัดยี่ใส่แบบพื้นไปแล้วทุกคน <laughs> พูดซะน่าเกลียดเลยหัวหน้า Decepticon กู <laughs> แล้วเราจะล้างแค้น Starscream เนี่ยแม่งบังอาจยึดอำนาจเราก็เป็นว่าก่อนจะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ถึง569ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับผมถ้ากดติดตามได้จะดีกว่านี้นะครับผมเอาเป็นว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่านะ Let's go ด่านนี้คือ Megatron อยากเล่นมัน chapter ที่9 Megatron Return การกลับมาของ Megatron ไหนปัดผมกัน
Look at this.
บังตา ดูนี่สิ
What is this place?
ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
Soundwave's old workshop.
มันเป็นห้อง ทำงานของช็อคเวฟ
Just dump your trash anywhere. He doesn't care.
เขาไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นเขาแค่อยู่ในนี้
Uh-oh. He's started. Better get moving.
เราต้องไปกันต่อ แล้ว
I'm in no hurry to please Starscream. So far, his leadership has been a complete disaster.
<laughs> การเป็นหัวหน้าของ Starscream เนี่ยคืออยู่ได้ไม่นานหรอกน่าจะประมาณนั้นนะทุกคนใครเพราะถ้าผมแปลผิดก็ขอโทษด้วยนะครับไป Soundwave จุดๆๆเดี๋ยวเราแปลงร่าง Soundwave นี่เป็นตัวที่ผมแบบชอบที่สุดในฝั่ง Decepticon เลยนะทุกคน นี่โอ้ตอนนี้ข้างๆมืดนะทุกคนด่านเนี้ยเนี่ยแต่ในคลิปผมจะเพิ่มแสงให้นะครับนี่ Leader Starscream แม่งบังอาจยึดอำนาจและคือในด่านที่แล้วมันจับไอ้พวก Combaticon ไปเพราะว่าขัดคำสั่งใช่ไหมที่เราเล่นนะทุกคนที่รวมร่างกายเป็นบูติคัสนะครับไอ้ตรงนี้นะครับผมมันให้เราไปหยิบปืนตรงนั้นนะให้เรามองนะนี่แต่ว่าตรงนี้จะมี Easter egg อันนึงนะครับผมเดินมาด้านซ้ายนะ จะมีตัว Minicon ของ Soundwave นะครับผมชื่อว่าเฟนซี่นะครับผมจะทำการวิ่งอยู่บนลู่วิ่งเหมือนกำลังแบบออกกำลังกายอยู่นะทุกคนไม่ก็โดนทำโทษอะไรสักอย่างนะดู เฮ้ย ถ้าไม่วิ่งก็ตกเอาดิกระโดดเอ้ยมันกิ้ง <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคน Easter egg อันแรกนะครับโอเคเรามาตรงนี้กันดีกว่าทุกคนกด Q เรียก Laser Beak ออกมาอ้าวไม่ได้ โอเค Laser Beak ทำงาน eject แปลว่าปล่อยหรือว่าทำงานใช่ไหมทุกคน eject เนี่ย หยิบปืนมา Laser Beak มาแล้ว วู้ฮู้ นี่ปืนสายฟ้าผมที่เราใช้ยิงไอ้พวก Insecticon ไปนะ เฮ้ยเปิดพลังงานแมวนี่ได้แล้วได้แล้ว โอเคแล้วเปิดพลังงานเครื่องสองข้างแล้วผม เป็นที่แขนของไอ้นี่เขาเรียกนะแขนหุ่นยนต์ในการประกอบร่างเหรอ และไงต่อ โอ้โห ดูไม่รู้เลยว่ามันคือเมกะทอนมีโลโก้ Decepticon แหม เราต้องต่อเลยทุกคนดูดูดูโอ้โห ร่างที่โคตรจะเหมือนเมกาทอนและก็แขนที่โคตรจะเหมือนเมกาทอนมันมาอยู่ในห้องนี้ได้ไงวะมีแต่ร่างออโตบอทอะดูดิมีแต่ร่างแดงๆแม่งมีร่างม่วงๆหรืออะไรพวกเนี้ยกูงงเลย <laughs> ไป ไม่เข้าใจเลยวะ กด เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องสอดต้องสีฟ้านะผมได้แล้ว ติดแขนซ้ายเรียบร้อย โอ้โห เมกาทอน ตาเวฟเป็นคนให้กำเนิดมันนี่เองไป ไม่ได้ม่วงไม่ได้ทุกคนเราต้องรอมันสีฟ้านะครับผม ไปแขนขวาทำงานนี่ โอ้โหโคตรเท่เลยร่างน้ำหนามผมชอบมากเลยนะร่างนี้เนี่ย แล้วไงต่อ โอ้ มันยกขึ้นมาแล้วผมกด Q เรียก Rumble ออกมา Rumble eject ทำงานปลดปล่อยสักอย่าง
Get ready to crumble
เตรียมโดนบทขยี้ได้เลย
before
ก่อนเจอ Rumble กูไม่รู้ว่าแปลถูกเปล่า <laughs> เฮ้ย ให้ Rumble ไปหาหัวนะทุกคนอันนี้เราจะล็อกตำแหน่งเป้าของมันนะนี่
You believe this?
อันนี้ผมไม่ได้หันเมาส์นะ มันหาหัวให้เรานะทุกคน เจอแล้ว
Here, boss.
นี่ครับบอสเอ้ยเรียกเราบอสเนี่ย มา พร้อมแล้ว โอ้โหหัวที่โคตรจะเหมือนเมกาทอนนี้มึงไปเอามาจากไหนในห้องนี้ สุดยอดจริงๆการสร้างแบบหุ่น Transformer ตัวหนึ่งมันแบบมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ แบบ <laughs> หัวหน้าด้วยโอ้โห พายพลังงาน Energon ตื่นขึ้น ใส่ Dark Energon ใน3 2 1ตื่นขึ้นมา เราใส่ Dark Energon ให้กับเมกาทอนนะทุกคน ระบบเซ็นเซอร์เป็นยังไงตื่นขึ้นกด E ตื่นขึ้นแล้ว
Where am I?
ข้าอยู่ไหน เคออน นี่เราทำงานแล้วครับผม
Where is Starscream?
Starscream อยู่ไหน ฮะให้เรามองขึ้นบน อะไร Decepticon
A new age
ยุคใหม่มาถึงแล้ว เมกาทอนได้ล่มสลายแล้ว โกรธ
Enjoy your brief respite as leader.
นี่
It will not last.
จงสนุกกับการเป็นหัวหน้าของเจ้าเถอะมันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เอาเลย ดึงโอ้โหโคตรเท่อะเมกาทอนร่างนี่ผมชอบมากเลย ว้าว
Rejoice, my Decepticons! Victory is nearly ours!
เตรียมตัวหน่อยดิเซติคอนชัยชนะใกล้มาถึงแล้ว
Soundwave, rally Shockwave and the other loyalists. I have a speech of my own to give.
ตาเวฟ บอก ช็อคเวฟให้ไปเจอข้าที่ถนนที่ทางข้างนอกไว้ไง <laughs> นี่ลัมเบิลยกปืนมาให้เรานะครับผมจึ๊บนี่ได้ปืนแล้วยิง เราสามารถไปต่อได้ครับผม เราคุยกับ Soundwave ได้ด้วยนะ คือมันเป็น bug นะครับผม ไอตัวเกม Transformer War for Cyber เอ้ย Transformer Fall of Cybertron นะครับผม เนี่ยปกติเราจะกดเล่นกับ Laserbeak หรือว่าคุยกับ Soundwave ได้นะครับผม ซึ่งมันมีแฟนๆ บางคนนะครับที่เขาออกมาแก้นะส่วนนี้อยู่นะทุกคน ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะว่ามันเล่นยังไงนะครับผม โอเค พูดให้เข้าใจนะทุกคนแล้วเราไปกันต่อดีกว่านะโอเคไหม นั่นเมกาทรอนเหรอเขากลับมาได้ไง
Alert Optimus!
เราต้องเตือนออปติมัสแล้ว มันมีออโตบอทถูกจับไปนะครับผม ก็คือมันจะใส่ไปเป็น Energon นะครับ มันจะโดนรีด Energon ให้เราใช้ ด้านบน ตูม มี audio log อันแรกครับผม อันแรกและอันสุดท้ายในด่านนี้นะ
Stepped in it this time.
ว้าว
He's pressing charges against us?
มีตังค์ 19,000โคตร เยอะ
Like this whole thing was our fault. It's a true scientific marvel that guy can spew that much scrap without running dry.
มา ด้านบน นี่ ตรงนู้นจะมี Energon นะครับผมเราสามารถพึบบินไปเอาได้ไหมโอเค เราสามารถบินไปเอาได้นะครับผม ทันไหมทันไหมทันไหมโอเคทันวู้ถ้าตกนี้ก็จบเลยเนี่ย นี่ข้าติดต่อช็อคเวฟไปแล้ว เขาจะไปพบกับท่านที่ arena ก็คือสนามประลองนะครับผม อ้าวเคออน มันคือสนามประลองนี่เองสตาร์สกรีมยิงแตกมึงตาย เตือนมันก่อนยิงลูกปั้นทอง มันบังอาจเอามาตั้งตรงนี้นะทุกคน แย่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 มึงไม่รอดแน่สตาร์ครีม เฮ้ยพวกออโตบอท
I'd hate to be Starscream right now.
เฮ้ย ฉันเกลียดสตาร์ครีมมากเลยตอนนี้ <laughs> ไม่แน่ใจมันแปลงงั้นป่ะนะ นี่พวกออโตบอทมันอยู่ข้างในนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม เอาเป็นว่าเราไปกันต่อดีกว่านะ
Concerns have been expressed
นี่สตาร์ครีมมันแพร่มว่ะมันบ่นไม่หยุดเลย อันนี้จะมีบูปินอันสุดท้ายนะครับผม ก็คือนี่ เป็นปืนของเมกาทอนที่เราใช้นะ ปืนนี่โกงมากเลยนะทุกคน คือยิงแบบพวกตัวลูกกระจอกนัดเดียวหมดเลยนะ เดี๋ยวขออัปเกรดแป๊บนึงนะ คือปืนมันโกงมาก เราจะใช้ปืนนี้ครับผม ซื้อเลย แล้วก็มีตังค์ตั้งเท่าไหร่วะ ตั้ง15,000อัปเกรดว้ายอัปเกรด1,800โคตรถูก โคตรถูก1,300โคตรถูก 7,500โคตรถูก โอ้โห ยังเหลือ6,500ไอ้6,200ส่วนอันนี้ผมขอเอาเป็นปืนนี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าข้างหน้ามันต้องเจอศึกหนักกันนะ ส่วนอันนี้เหลือ6,000ผมว่าเอาไปอัพอย่างอื่นเลยดีกว่าว่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะแล้วนะ อัพ5,500แล้วกัน อันนี้คืออะไร จะช่างมัน เรารวยซื้อเลย นี่ปืนเป็นหน้าตาอย่างนี้แล้วครับผม โคตรเท่ใหญ่มาก ไอ้ด้านนั้นนะครับผมจะเป็นทางไปต่อนะครับผม แต่ถ้าเกิดไอ้เครื่องเทเลทานวันใช่ไหมถ้าเกิดเรายิงตรงนี้ ตุ้ม นี่มันจะปรากฏห้องห้องหนึ่งขึ้นมาครับผมเป็น Easter egg นะ Mega Fun สวนสนุกของเมกาทอนนะครับผมอันนี้นะ นี่เราสามารถเล่นได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะว่ามันเป็นตู้คีบนะครับผม แต่ผมจำไม่ได้ว่ากดอะไรมั่งนะ กดอะไรมั่งวะ E นี่ได้ออนสล็อกมาตัวแรกแล้วผมตู้คีบ <laughs> เสียงมันจะแหลมๆเล็กๆนะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะผมพอเราหยิบได้มันจะอยู่บนนี้นะเดี๋ยวผมหยิบอีกรอบก่อน อ๋อเมาส์กลางกดเมาส์กลางครับผมอันนี้ได้ซาเวลแล้ว โอ้โห เราก็ยิ่งไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะ ไปไปไปอีก2ตัว ตอนนี้เราได้มา2แล้วผมอีก2อีก2เหลืออีก2จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ ต่อไปเป็นปุ่มอะไรวะลืม C โอเคกดทันเฮ้ยได้ Starscream <laughs> ตัวกระปิดหนึ่ง มันเป็นส่วนสนุกที่เมกาทอนไว้คลายเครียดนะทุกคนอันนี้ผมมั่วนะไม่รู้จริงเปล่า มันเป็น Easter egg เฉยๆแหละไป อันต่อไป ชึบ ต่อไปกด spacebar ได้เมกาทอนแล้ว
My time is more precious than this!
นี่ มีเสียงครับผมจะได้ทั้งหมด4ตัวนะครับผมนี่เป็นซาเวฟเมกาทอนออนสล็อกแล้วก็สตาร์สครีมนะครับผม นี่จะมีตังโผล่ขึ้นมาให้เราเก็บครับผม นี่เอาให้หมด รวยเลยทีนี้ โอเคเราขึ้นไปจัดการสตาร์สครีมกันดีกว่าทุกคนมึงไม่รอดแน่มาแล้ว มาแล้ว
Who dares to disrupt my coronation?
ใครบังอาจมา ขัด นี่การรับตำแหน่งของข้า
Coronation, Starscream!
Coronation เหรอสตาร์สครีมการรับตำแหน่งของเจ้าเหรอ
This is bad comedy.
เป็นเรื่องตลกนะนี่เป็นมุกตลกที่แย่มาก
Megatron! Decepticons! I am your true leader now.
ดิเซติคอนข้าเป็น หัวหน้าที่แท้จริงของเจ้า
I order you to attack Megatron!
จัดการเมกาทรอนกด Q เดี๋ยวนี้
Now! That's Megatron!
บูมกลางวงครับ แตกหมดพวกทรยศ
Your improbable resurrection is too late.
มา
The Decepticon army is now loyal to me.
แกช้า ไปแล้ว ดิเซติคอนนะ เป็นกองกำลังของข้าแล้วตอนนี้
Reign of Starscream has begun!
ตอนนี้พวกดิเซติคอนเป็นลูกน้องของสตาร์สครีมหมดแล้วนะครับผมอะไรของมึงเนี่ย
Destroy him!
จัดการเข้าจัดการอะไร ไหนไหน เฮ้ยกูยิงโอ้โหผมยิงกากมากผมไม่ได้เล่นนานว้ายตายแล้วว้ายตายแล้วทุกคน ตายแล้วตายแล้ว ไหนอีกอยู่ไหน ใครยิงกูวะ หมดยัง เฮ้ยอะไร หมดยังครับ เฮ้ยมันยิงจากไหนวะเอานี่เหรอ โอ้ยเยอะเยอะเยอะ โอ้ผมยิงไม่ค่อยแม่น เลย
You are unfit to be called Decepticons!
แกกระจอกเกินไปที่จะเรียกถูกเรียกว่าดิเซติ คอน
You dare attack me?
แกบังอาจตีข้าเหรอ
Martyr as many of your fools as you wish, Starscream.
โจมตีข้าเหรอ ชึบ
I'm just breaking in my new system.
ตาย วู้
Attack!
โจมตี
Attack!
โจมตี
You heard Starscream?
เจ้าดีนะนี่สตาร์ครีม
Yes, come! There is no greater honor than to fall at the hand of a king.
โดน นี่ คือเมกาทอนอันนี้คือ arena ของเมกาทอนนะครับผม เมกาทอนมันเคยเป็นแบบ gladiator มาก่อนนะทุกคนมันเลยแบบค่อนข้างที่จะโหดมากเย้ โดนพวกมึงตาย เอาอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยกูจะตายกูจะตายแทนกูจะตายแทนโอ้ยกูจะตายแทนกูจะตายแทนเอาได้เลื่อนมาจากไหนวะเนี่ยกระสุนก็หมดอีกโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่ได้เล่นเกมนานไม่ได้เล่นเกมนาน
Wasting my
เฮ้ยกระสุนไปไหนหมดวะ มันต้องมีแถวนี้ดิ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนี่ไงนี่ไงเจอแล้วทุกคน เฮ้ ไหนอีกตัวนึงละนี่ไง โดนมึง อะไรวะ เฮ้ย โดน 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 ไหน ตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียว โดนว้าวโหดโหด หมดยัง
Let's see if your armor is as strong as your
เฮ้ย โอ้มาแล้ว
Megatron.
ดูสิว่ากอของแกจะแข็งแค่ไหนเมกะทอน
Your teeth
อ๋อ my god
chattering.
พวกริปเปอร์นะครับผม โดนไปแล้วถือเราบินเลย ยิงจากข้างหลัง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  ยิงจากข้างหลังยิงจากข้างหลังยิงจากข้างหลัง
You forget, Starscream.
ตายว้าว
It was in this gladiatorial arena I proved myself worthy to lead.
อารีนานี้ข้าเคย ผ่านมาหมดแล้วสนามรบ นี้
That day has long passed, Megatron.
อดีตเคยผ่านมานาน แล้วเมกะทรอน
Day will live forever!
อะไรอะไร อะไร อะไร โดน ไหนอ๋อมึงอะไรอะไร กูคือเมกะทรอนเลยนะเว้ย หัวหน้ามึงไอ้ หมดแล้วโอ้โห โคตรกระจอกไป เจอกู
Cowards!
ไอ้ขี้ ครัด
Is there no one left who would challenge this
ไม่มีใครเหลือแล้วที่จะ challenge แกท้าทายแก
pretender to the throne? Fight your own battle, Starscream.
<laughs> แกได้ยินแล้วนี่สตาร์ทีมแกต้องสู้แล้วนะ
Give an order. That order is law.
คือสตาร์ทีม มันไอ้นี่นะทุกคนขี้ขลาดเกินกว่าจะสู้กับเรานะมันเลยส่งไอ้พวกลูกน้องมาจนแบบไม่มีลูกน้องคนไหนกล้าสู้นะกด F สตาร์ทีม
Starscream, your mockery of a reign is over!
หุบปาก ซะ นี่ยุคของแกมันจบแล้ว ความแบบความหยิ่งผยองนะ
You will pay for this, Megatron!
ของสตาร์ทีมได้จบแล้ว แกต้องได้เห็นดีกันเมกะทอน อ้าว
You want us to chase him down?
ท่านจะให้ตามเข้าไปไหม
Finish him off?
He's not worth the time.
เขายังไม่ใช่เวลาตอน นี้
Starscream's penchant for self-worship has severely drained our Energon supply.
มันเสียเวลาเกิน ไป
What's the plan, sir?
อะไรคือ แผนครับท่าน
Before my attack on Autobot City, Shockwave informed me of a discovery in the Sea of Rust.
นี่
He is on his way now to report.
Yes, Lord Megatron.
เมกะทอนคือแบบ
Decepticons!
แค่ เมกะทอนกลับมาแล้วนี่รูปปั้นมาโอ้โหบาเลอร์เลย
Megatron has returned!
มึงสร้างรูปปั้นไวเนาะพอกูได้ร่างใหม่โคตรเก่งเลย <laughs> ว้าว สุดยอดสุดยอด
Come on, bring it down!
ไหนคุยดิ อ้าว <laughs> แค่ทำท่าเฮ้ยด้าน หลังไปได้ด้วยนะทุกคน
That's showing him, Megatron!
โชว์มาเลยเมกะทอนนี่เราไปด้านหลังได้นะครับผมเก็บตังค์นี่ มีตังค์อยู่ตังค์อยู่ตังค์อยู่มีตังค์มีตังค์ติด ทึบ มีตังมีตังมีตังขอหน่อยแล้วกันนะ คือเมกาทอนนี่มันเก่งมากๆเลยนะทุกคน มันเพิ่งแบบแย่งตำแหน่งสตาร์สครีมใช่ไหม ออกคำสั่งสั่งพวกแบบคอมแบติคอนสั่งพวกดิเซติคอนทั้งหลายให้แบบไปโจมตีเมืองออโตบอทเพื่อไปเอาเอเนจอนคืนนะทุกคน ออกคำสั่งแบบโคตรไวนะเนี่ยผู้นำที่ดีนะ ดีในฝั่งของตัวดิเซติคอนเองนะ <laughs> ดูดิ
Would you destroy it already?
เฮ้ย เจ้าจะพังมาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
Go, go, go!
ระวังด้วย ว้าว
Nice one!
ทำดีๆ นี่อันนี้สวินเดอร์นะครับผมกับบราวน์ เวลาเราเดินไปหาดิเซปติคอนนี่จะทำการเคารพแล้วหมดเลยนะทุกคน นี่ครับท่านโคตรเท่ตรงนี้ อย่ายืนนิ่งๆ เออดีมากดูด้วยใครเป็นหัวหน้า ไปเราไปกันต่อดีกว่าทุกคน อันนี้มีวอลเทคด้วยนะวอลเทค
Starscream got what he deserved.
ตาสดีมสมควรได้รับ
Doubt we'll see much more of him.
แล้วที่เขาทำไป <laughs> นะ มันมายืน ต้อนรับเราแล้วว่ะ
Long live Megatron! We always knew you'd come back, Megatron!
<laughs> มันพูดเลยว่าแบบข้ารู้ว่าท่านจะกลับมาเมกาทอนแหมพวกมึงเปลี่ยนฝั่งไวนะตอนแรกยังสู้ให้สตาร์สครีมอยู่เลย
Shockwave, report!
ช็อคเวฟ report รายงานมา
All hail Megatron. I've built a replica of the tower I found in the Sea of Rust.
นี่
The ancients used it to unlock space portals in high orbit over Cybertron.
ข้าได้แบบ จำลองใน Sea of Rust มาแล้ว หอคอยที่ข้าเจอใน Sea of Rust
Excellent. I assume you've already found a suitable planet.
นี่ดี มาก
Affirmative. The world is primitive, but rich with raw energy.
ครับท่าน
All that we require now is a space transport with a strong enough power core to fly us there.
I'll handle that. Shockwave, ready your tower. We leave now!
ตะกี้ผมขอสรุปบทสนทนาของซาเวฟกับไอ้ช็อคเวฟกับเมกาทอนก่อนนะคือ ช็อคเวฟมันได้แบบแปลงที่ไอ้ประภาคารน่ะที่ไอ้คลิปจัมเปอร์กับแจ๊สไปพังใน chapter ที่ 4 กับ 5 ใช่ไหมทุกคนที่เราเล่นนะครับและเมกาทอนบอกว่าให้ไปสร้างและเปิดสะพานอวกาศมันคือสะพานอวกาศนะทุกคนให้เราไปดาวดวงอื่นได้ที่มีเอเนจอนหรือว่าพลังงานแบบใหม่นะทุกคนเพราะว่าดาวเซปตอนเนี่ยมันล่มสลายแล้วมันไม่มีพลังงานให้ใช้ต่อแล้วไงทุกคนประตูมิติก็ได้แล้วเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือยานของดิเซติคอนที่ใหญ่มากพอที่จะไปถึงประตูมิติและผ่านไปได้นะครับผม อันนี้ก็คือสรุปที่ผมเข้าใจมานะเอาเป็นว่าเราขึ้นยานดีกว่าทุกคน มาดูกันดีว่าเราจะไปเมืองออโตบอททำไมนะ นี่เราปล่อยให้ช็อคเวฟทำหน้าที่ของเขานะ ในการดูแลเคออน มา บุกเมืองออโตบอทอีกแล้ว ไหนคือ อะไร
Where are we headed, Megatron?
เราจะไปที่ไหนกันเมกาทอน
The crater where Trypticon crashed when he fell from orbit.
ไปตรงจุดที่เช
Think that monster is still functional?
ติคอนตกลงมา
I care not. His power core is what I need.
อ๋อ เมกาทอน
Megatron! We're taking heavy fire!
เราโดนยิงอย่างหนัก อ้อ
Brace for impact!
ออกเองเลยโคตรเท่ จบ chapter แล้วผม โอ้โห โดดลงมาโอ้โหเป็นโคตรเท่เลยร่างนี้ผมชอบมาก The Final Countdown การนับถอยหลังขั้นสุดท้าย โอ้กูพูดไม่ชัดเลย <laughs> คือใน chapter ต่อไปนะครับผม chapter ที่ 10 เนี่ยเมกาทอนมาที่เมืองของพวกออโตบอทนะครับเพื่อจะมาเอาร่างของเทปติคอนนะครับผมแต่ออนสล็อกก็ได้บอกไปใช่ไหมครับว่าเทปติคอนเนี่ยมันแบบไม่ทำงานเหมือนมันตายไปแล้วนะทุกคน แต่เมกาทอนก็ตอบออนสล็อกไปนะครับว่าจริงๆแล้วเมกาทอนไม่ได้อยากได้แบบให้เทปติคอนตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาต้องการคือแกนพลังงานที่ใจกลางของเทปติคอนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเมกาทอนจะเอาไปใช้อะไรนะครับผมก็ต้องรอติดตามใน chapter ที่ 10 ของ Transformers Fall of Cybertron นะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับ chapter ที่ 9 ของเกม Transformers Fall of Cybertron นะครับผมก็อาจจะสั้นนิดนึงนะทุกคนแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมันมากๆเลยนะทุกคนได้แบบยิงพวกเดียวกันเองนะและจัดการ Starscream ที่แบบว่าออกคำสั่งได้โง่ชิบเป่งเลยล่ะ <laughs> ก็เป็นว่าตอนหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ถึง 569 ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับผมโอ้ยลมหมดเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าผม bye